หนุ่มใหญ่ขอความช่วยเหลือกู้ภัยรีบเข้าไปช่วย เรือเจ็ตสกีคว่ำผ่านไปไม่ทันไร เข่าแทบทรุดทำไมทำกับพวกเราแบบนี้ ผู้ที่ใช้ Facebook รายหนึ่งครับ เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิเพชรเกษม ได้โพสต์ภาพถ่าย พร้อมข้อความว่าโคตรแสบ ช่วยหน่อยครับ ช่วยแชร์หน่อยครับ ชายชาวพม่าทำทีเป็นผู้ประสบภัย ขอความช่วยเหลือเรือเจ็ตสกีเกิดคว่ำจากนั้นชายชาวพม่าเสื้อสีดำได้ขโมยโทรศัพท์กระเป๋าเงิน และก็สิ่งของมีค่าในเจ็ตสกีไป หลังจากเรือคว่ำเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเวลา 12:30 น.บริเวณ ซอยตลาดไม้ลุงขน แม่สายเชียงราย ใครพบเห็นแจ้งตำรวจหรือว่าทีมกู้ภัย ล่าสุด 15:30 น.นะครับมูลนิธิเพชรเกษมสำนักงานใหญ่ได้โพสต์ข้อความระบุว่าได้กระเป๋าคืนแล้วนะคะพี่เติ้ลจิตอาสาเจ็ตสกีเจ้าของกระเป๋าตามจาก GSP แล้วก็ไอครูดคนที่นำไปเป็นชาวต่างด้าวเอามาวางไว้ตรงหน้าร้านสะดวกซื้อค่ะโชคดีได้คืนขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือ